สวัสดีครับ เราก็พามารับชม Unboxing ตัว Realme c หกสิบเอ็ด นะฮะนี่ นะครับหน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมนะฮะการันตีแบตเตอรี่เนี่ย สี่สิบแปด เดือนเลย Fingerprint Scan นะครับ มีตัว Rain Motor Smart Touch แล้วก็กันน้ำ ip ห้าสี่ ด้วยนะครับ
ประชาชนจ้า
ตอนสายชาร์จนะครับ นะฮะหัวอะแดปเตอร์มีให้ครบเลยนะครับ ชาร์จไวนะฮะนี่ สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็มีคน เอฟ ซี ฝากถามด้วยว่ามีแจ็ค สามจุดห้า ไหมนี่ผมรีวิวให้คุณก่อนเลยนะฮะ <laughs> อ่ามีแจ็ค สามจุดห้า เป็น Type C นะครับพี่ อ่าดีไซน์สวยนี่ เห็นไหมฮะ มีเขียวกับดำพี่ตัวนี้รุ่นนี้นะครับ แรมหกร้อยยี่สิบแปดเลยนะครับเดี๋ยวเรา run เครื่องกันเลย
เบอร์โทรครับผม
อ่าศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์
สามศูนย์แปดศูนย์ สามศูนย์แปดศูนย์
สามศูนย์แปดศูนย์โอเค
นี่นะฮะเรากำลัง run เครื่องนะฮะ ผมรีวิวให้คุณแล้วนะฮะแจ็ค สามจุดห้า นะฮะ เอฟ ซี หลายท่านที่ถามหาว่าเฮ้ย พี่มีแจ็ค สามจุดห้า ป่ะผมรีวิวให้แล้วนะมีนะครับผม นะครับแล้วก็รุ่นนี้ได้เรื่องของตัวเลนส์ Smart Touch ด้วยก็คือดียังไงก็คือขนาดหน้าจอเราเปียกอะ่ะ เราก็ยังสามารถสามารถสัมผัสหน้าจอได้นะครับ อ่าแม้กระทั่งมือเปียกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวรายละเอียดไส้ในนิดนึงนะฮะว่า บวกแรมพัดแรมได้เท่าไหร่นะฮะ refresh rate ก็เช่นเคยครับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ตัวนี้ นี่นะฮะ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับเริ่มต้นเลย นะครับเราพัดแรมในตัวได้อีกตัวนี้ บวกได้หกนะฮะ นะครับแบตเตอรี่ มีให้ครบนะครับแล้วก็มีฟีเจอร์พิเศษนะฮะ เยอะแยะเลยนะครับผมนะฮะการขยาย การเข้าถึงการควบคุมต่างๆโหมดพิเศษนะครับมีให้เราครบเครื่องเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูตัวเครื่องก่อนนะครับพี่ขออนุญาตนิดนึง นะฮะคุณลูกค้าเรากำลังเช็คเครื่องนะฮะ นะครับ ในเรื่องของกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะตัวนี้ นะฮะรองรับ นะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้ ยู เอส บี ทู ซี นะครับสายเนาะ นะครับปลั๊กก็จะประมาณนี้กลมๆนะฮะ กล้องหลักก็ห้าสิบล้านพิกเซลนะครับผม นะฮะ ห้าสิบล้านพิกเซลเลยนะครับผม กันน้ำกันฝุ่น ip ห้าสี่ ด้วยนะครับ สำหรับ Realme c หกสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ มีเรื่องของตัว Eye Comfort Display ด้วยปกป้องดวงตาเรานะครับ นะฮะตัวนี้การันตีแน่นอนเนาะ แบตเตอรี่ก็ นะฮะอย่างที่บอกสี่สิบแปดเดือนเลยนะครับ นะฮะจะประมาณนี้นะครับผมนะฮะ แล้วก็ฝากไปถึง เอฟ ซี นะครับที่ถามแจ็ค สามจุดห้า มีนะพี่นะ ผมเช็คให้แล้วมีนะพี่ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ นะฮะนี่ สามจุดห้า ชัดเจนนะพี่นะอ่า มีปุ่ม power แล้วก็ฝั่งนี้ก็ถาดใส่ซิมนะฮะอ่ากล้องหลัก ประมาณนี้ อ่าครับผมก็ยังไงชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ